สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จ่อหัวเรื่องวันนี้ก็คือเรื่องของความกลัวครับ ผมมี บทเพลงของคุณบอยนะครับ ที่เขียนเอาไว้เรื่องฤดูที่แตกต่างมาอ่านให้ฟังนะครับ อดทนเวลาที่ฝนพรำ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจางหาย ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ หากเปรียบกับชีวิตของคนเมื่อยามสับสนจนใจ มันยังไม่อยู่ ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดที่ใจเจ็บทนทุกข์ดังพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรกับเราที่เจอกับฤดู อดทนเวลาที่ฝนพรำ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจาง ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ มีประชากรคนไทยนะครับกว่า ห้า ล้านคนที่จะต้องตกงานไปอย่าง ไม่มีกำหนด โดยเฉพาะในกลุ่มของธุรกิจท่องเที่ยว จะมีประชากรประมาณ สอง ล้านคนนะครับ ซึ่งผมเองก็จัดอยู่ใน บุคลากรนะครับทางด้านการท่องเที่ยวเพราะผมเองเป็นมัคคุเทศก์ มัคคุเทศก์ที่ตกงานแล้ว ตอนนี้ความกลัวมันเข้าครอบงำ เรากลัวอะไรเรากลัวว่าเราจะไม่มีเงิน ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ทุกคนจะกลัวว่าไม่มีเงินทุกคนจะกลัวว่าตัวเองจะติดโรคทุกคนจะกลัวว่าจะอดตาย นี่นะครับคือความกลัวเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกให้ทุกคนนะครับ ปลดปล่อย ปลดปล่อยความรู้สึกปลดปล่อยความกลัวของตัวเองออกมา บอกเล่าพูดคุย อย่าหลอกตัวเองครับ คนเราทุกคนมี มีความกลัวมีความเสียใจสิ้นหวัง ดังนั้น ปลดปล่อยมันออกมานะครับอย่าเก็บกดไว้ในใจ เพราะท้ายที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะผ่านไปสวัสดีครับพี่น้องคนไทยทั้งหลายนะครับ ไลฟ์สดวันนี้ก็เป็นเรื่องของ สรุปตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดทั่วโลกวันนี้นะครับณเวลา ห้าโมงสี่สิบนาทีนะครับ สถานการณ์โควิดความกลัวที่กัดกินพวกเราอยู่นะครับวันนี้นะครับ จากรายงานของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับแจ้งว่าผู้คนที่ ติดเชื้อ โควิด ทั่วโลกตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสอง รายนะครับเสียชีวิตไปแล้ว หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ราย อันดับหนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาตอนนี้อยู่ในอาทิตย์แรกที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศไปแล้วว่าสองอาทิตย์จากจากนี้ไปสหรัฐจะต้องพบกับ ความจริงอันปวดร้าวนะครับที่จะมีผู้เสียชีวิต ถึงสูงสุดถึง สองแสนสี่หมื่น คน ยอดผู้ป่วยในสหรัฐตอนนี้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบหก คน ตามมาด้วยสเปนนะครับสเปนมีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน หกร้อยสี่สิบหก คน อิตาลียอดลดลงมาแล้วตอนนี้ยังอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คน เยอรมันมีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน ฝรั่งเศส เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คน ประเทศจีนยอดก็ยังคงตัวอยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน หกร้อยสี่สิบเอ็ด คนนะครับส่วนอิหร่านยอดขยับเข้ามาที่ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบหก คนในขณะที่ประเทศไทยยอดพุ่งขึ้นมาเป็น สองพันสองร้อยยี่สิบ คนมีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น ยี่สิบหก คน วันนี้ได้รับข่าวที่ สะเทือนใจอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นนักศึกษาหนุ่ม ชาวมาเลเซียซึ่งไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ ได้เข้าร่วมปาร์ตี้นะครับปาร์ตี้เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาและพบว่าตัวเองนี้ติดเชื้อโควิด พยายามที่จะขอความช่วยเหลือจาก สาธารณสุขนะการแพทย์ของอังกฤษแต่ไม่ได้รับความช่วยเหลือจนกระทั่งวันนี้ข่าวมาว่า หนุ่มชาวมาเลเซียคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว เป็นเรื่องที่เศร้านะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว ทุกประเทศนะฮะรัฐบาลทุกประเทศต้องเอาประชากรของตัวเองก่อน และที่สำคัญคือปัญหาที่เราพบตอนนี้ก็คือ มันขาดเครื่องช่วยหายใจนะฮะ เครื่องช่วยหายใจ ventilator นะฮะ ประเทศไทยตอนนี้นี่อยู่ในสภาวะที่ต้องเฝ้าระวังอย่างมากนะครับในการ ระงับยับยั้งผู้ติดเชื้อเพราะว่า ถ้าผ่านช่วงอาทิตย์นี้ไปได้กราฟที่มันพุ่งขึ้นอย่างตั้งชันเนี่ยมันจะบอกอะไรเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถ้าเราลองไปดูกราฟนะครับเราจะพบว่า จุด จุดที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือวันที่สิบหก เราจะรู้ผลว่าถ้ารัฐบาลยังเอาไม่อยู่ มันจะมียอดผู้ติดเชื้อพุ่งทะยานไปถึง สองแสน คนนะครับภายในสิ้นเดือนนี้ นะแต่ว่าถ้าเราเราสามารถจะควบคุมอยู่นี่ก็จะมีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้นประมาณแค่ สองหมื่น คน นะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นนี้พวกเราทั้งหลายเนี่ยต้องยอมรับสภาพว่าตอนนี้เราเข้าสู่สงคราม เชื้อโรคอย่างเต็มรูปแบบแล้วในฐานะที่ เป็นส่วนหนึ่งของประชากรโลกเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนชาวไทยพวกเราทุกคนก็คือนักรบนะครับเราคือทหารเกณฑ์ที่ต้องรวบรวมสรรพกำลังรวบรวมสติปัญญามาช่วยเหลือกันนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นในวิกฤตนี้ไปถึงแม้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้จะสร้างความหวาดกลัวความสูญเสียและก็ความสิ้นหวังให้เกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราทุกคนต้องทราบดีอยู่แล้วว่าเมื่อวันเวลาที่ผ่านไปเมื่อฝนที่กำลังตกอยู่เราทุกคนต้องเปียกฝนแต่หลังจากที่ ฝนหยุดตกแล้วฟ้าย่อมสดใสพวกเราก็จะกลับมาใช้ชีวิต เหมือนเดิม แต่ก่อนที่จะไปถึงตอนนั้น ต้องช่วยกันครับผมเชื่อครับทุกคนมีความกลัวผมเองก็มีความกลัวแต่เราจะเอาชนะความกลัวนั้นได้ยังไงอย่าเก็บกดครับระบายมันออกมาพูดกับตัวเองคุยกับตัวเองเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งความท้อแท้สิ้นหวังเป็นช่วงเวลาแห่ง ต้องต่อสู้นะครับต้องดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัว วันนี้สิ่งที่ได้พบเจอก็คือว่ามันมีผู้คนจำนวนมากนะครับที่ไม่เข้าใจว่าผู้คนที่เขาติดเชื้อแล้ว และรักษาหาย กลุ่มคนเหล่านี้จะจะเป็นคุณูปการในการ ช่วยให้เราค้นพบ การรักษาเพราะว่าไอ้น้ำเหลืองนะครับแอนติบอดีของคนที่หายจากการติดเชื้อนี้แล้วเนี่ยเราสามารถจะนำนำมาผลิตเป็นเป็นยารักษาได้นะครับ ก็ขอให้ผู้ที่เข้าไปรักษาตัวแล้วหายแล้วเนี่ย โปรดเสียสละ เลือดตัวเองนะครับเพื่อที่จะทำให้ นักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยนำเลือดของท่านมาสกัดเพื่อสร้างแอนติบอดีนะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้กับบรรดาคนที่ยังไม่ติดเชื้อนะครับมันเป็นช่องทางเดียวณตอนนี้ที่ที่เราจะช่วยกันได้ก็คือ การผลิตเซรุ่มจากแอนติบอดีนะครับคือในในเลือดเนี่ยมันจะมีที่เรียกว่าพลาสมาเนี่ยครับเป็นตัวที่สร้างภูมิคุ้มกันโรค มันเหมือนกับเม็ดเลือดขาวนี่แหละครับที่เราจะเอามาต่อสู้ แต่มันจะได้เฉพาะคนที่เคยได้รับเชื้อแล้วนะครับแล้วก็มีการรักษาจนหายแล้วจึงจะสามารถนำ แอนติบอดีตัวนี้ของเขาเนี่ยมาสร้างมาสร้างเป็นวัคซีน ไม่รู้จะอะไรยังไงละ นะครับเพราะว่า รัฐบาลตอนนี้ก็ รู้สึกว่า ยังเล่นการเมืองเล่นเกมการเมืองกัน เรา เราจะไม่เห็นความเอาใจใส่ในการแก้ปัญหา ที่กำลังเกิดขึ้นอย่าง ตรงไปตรงมานะครับเพราะว่ายังมีการปกปิดข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ไม่ให้ความสำคัญในการรักษาพยาบาลอย่างจริงจังนะครับ ปัจจุบันนี้ยอดผู้ป่วยในประเทศไทยเรามันถึง สองพัน กว่าคนแล้วถ้า สองพัน กว่าคนเนี่ย ยังยัง ยังหาตัวคนที่ติดเชื้อจากคน สองพัน คนนี้ไม่เจอไม่พบเนี่ยมันจะยิ่งอันตราย ความอันตรายที่จะเกิดขึ้นนี่ก็คือว่าประชากร หกสิบ ล้านคนเนี่ยผมผมได้บอกไปในคลิปที่แล้วว่ามีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตหนึ่งในสี่ของประชากรทั้งหมด หนึ่งในสี่ของประชากรทั้งหมดของประเทศไทยก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ล่ะเรามีหกสิบหกล้านคนใช่ไหม ครับสวัสดีครับน้องโค้ด รักษาสุขภาพด้วยล่ะนะอย่าเที่ยวพาลูกออกไป ข้างนอกมากนักนะ ช่วงนี้มันต้องมันไม่รู้จะยังไงแล้วเพราะหน้ากากอนามัยเรายังหาไม่ได้เลยจริงๆนะจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่ ผมไม่เข้าใจนะว่า รัฐบาลเราเนี่ยทำอะไรกันอยู่นะครับ ถึงแม้จะออกพระราชกำหนดฉุกเฉินมาแล้วแต่แต่ เอ่อ เรามองความเป็นจริงแล้วว่าคนไทยเรายังไม่ไม่ตระหนักไม่ตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่องของภัยอันตรายที่เกิดขึ้นจากเชื้อโรคและการเกิดเชื้อโรคครั้งนี้เนี่ยมันมันคือสงครามนะครับทุกคนต้องเข้าใจว่าเราอยู่ในสภาวะสงครามเพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนเนี่ยต้องพร้อมที่จะเข้าร่วมสงครามเนี่ย เพราะเราทุกคนนี้เป็นตัวแทนของมนุษยชาตินะครับที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคการติดเชื้อนี่มันมันค่อนข้างจะติดง่ายขึ้นละ คือ หลังจากที่เราประมวลนะประมวลเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยต้องยอมรับความจริงนะว่าเชื้อโรคตัวนี้มันมีการมีการกลายพันธุ์ขึ้นมาแล้วสามารถที่จะ ติดต่อกันทางอากาศได้แล้วต้องเข้าใจว่ามันเป็น airborne แล้วนะครับมันเข้า มันไม่ใช่ระยะที่สี่แล้วนะตอนนี้มันเข้าสู่ระยะที่ห้าที่หกแล้ว หลังจากวันที่สิบหกนี้ถ้าตัวเลขประมาณการว่าการควบคุมนะครับเอาอยู่ไหมวันที่สิบหกนี้เราจะรู้ถ้าควบคุมไม่อยู่เนี่ยวันที่สิบหกจากสิบหกไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยจะมีผู้ติดเชื้อในประเทศไทยสูงสุดถึง สองแสน คนเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าเราสามารถควบคุมได้ หลังจากวันที่สิบหกตัวกราฟกราฟมันจะ อ่ามันจะ flattening flattening อ่า curve มันแทนที่ว่ามันจะพุ่งสูงไปอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆเบนออกเบนออกอันนั้นแหละเท่ากับว่าเราสามารถควบคุมได้ควบคุมคนติดเชื้อในประเทศได้แต่ทีนี้ปัญหาของการควบคุม กลุ่มที่ทรานสิตนะครับที่กำลังจะเข้ามาหลังวันที่หกเนี่ย มันมันจะต้องมีมาตรการที่เข้มข้นนะครับเข้มข้นที่จะควบคุมนั้นแต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นณเวลานี้คือผู้คนพากันอดตาย อดตายอะไร เพราะว่าไม่มีไม่มีเงินไง พอไม่มีเงินทุกคนก็หวาดกลัวสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือปัญหาสังคมปัญหาสังคมก็คือเรื่องของ อาชญากรรมที่กำลังจะเพิ่มมากขึ้นนี่แหละครับขอให้ทุกคนพึงระวังพึงระมัดระวังและพึงสังวรว่าการจะไปไหนมาไหนเนี่ย มันอันตรายยังไงเพราะเนื่องจากว่า มันมันมันข้าวยากหมากแพงใช่ไหมมันข้าวยากหมากแพงผู้คนก็พากันที่จะ ใช้สัญสัญชาตญาณเดิมสัญชาตญาณดิบก็คือการปล้นชิงวิ่งราวมันจะเกิดขึ้น รัฐบาลจะต้องประกาศแล้วนะครับประกาศ ยกเลิกการทำงานทั้งหมดแล้วก็เข้ามาสนับสนุนกลุ่มธุรกิจรายย่อยและขนาดกลางนะครับสิ่งนี้คือความจำเป็นในมาตรการเร่งด่วนที่จะต้องทำเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วระบบเศรษฐกิจมันจะพังทลายผู้คนที่กำลังตกงานสูงถึงห้าล้านคนจะพลิกผันทำให้เกิด อาชญากรอาชญากรรมเพิ่มมากขึ้น มันคือสิ่งที่เราต้องต้องต้องช่วยกันต้องช่วยเหลือกันตัวเลขมันตอนนี้เนี่ยอย่างน้อยนะครับที่บอกไว้ก็คือว่ามีผู้คนตกงานไม่น้อยกว่าห้าล้านคนแล้ว แล้วคุณคิดดูว่าคนที่ตกงานห้า ห้าล้านคนเนี่ยเขาจะทำอะไรทำยังไง ลูกเมียครอบครัวความเป็นอยู่มันเป็นเรื่องที่ ผมมองไม่เห็นความสามารถของรัฐบาลที่จะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เลยดังนั้นถ้าชุมชนไหนที่มีความแข็งแรงมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันผมเชื่อว่าประเทศไทยเราจะไปได้นะครับเราเราต้อง ต้องร่วมมือกันละคือจะมัวหวังพึ่งรัฐบาลคงจะไม่ได้แต่เมื่อผ่านสถานการณ์นี้ไป ทุกคน จะได้รับรู้ถึงความจริงที่ กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น หลายๆคนตอนนี้นี่มีปัญหาเรื่องสภาพเศรษฐกิจ นะครับผมเองก็มี แต่ทีนี้เราจะทำอะไรได้ คิดไม่ออกครับ ก็อยากจะให้พวกเรามาช่วยบำบัดกัน ช่วยดูแลจิตใจของทุกๆคนนะครับเรากลัวเราเราไม่กล้าระบายไม่กล้าพูดก็ระบายแล้วพูดออกมาเถอะนะ อย่าปล่อยให้ไอ้ความกลัวมันกัดกินแล้วเราไปคิดอยู่คนเดียวจนสุดท้ายนี่หาทางออกไม่ได้คือผมไม่อยากให้ ให้ ข่าวโศกนาฏกรรมต่างๆการ เสียชีวิตของผู้คนเนี่ยเกิดมาจากความที่หวาดกลัวว่าไม่มีเงินจะไปใช้หนี้นู่นนี่นั่นเนี่ยมัน มันมัน คือไม่อยากเห็นข่าวการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เราอย่าไปยึดติดนะครับตัวเองเกิดมาก็ตัวเปล่า สมบัติทั้งหลายที่หามาได้เนี่ย มันมีมาได้มันก็ต้องมีสูญหายไปได้แต่ทีนี้มันไม่ใช่ความผิดของเรา เราก็ต้องยอมรับมันนะว่าสถานการณ์ที่เกิดณวันนี้เนี่ย ก็คือกรรมที่เราต้องร่วมร่วมกัน รับรับผิดชอบนะครับ คือจะไปโทษรัฐบาลฝ่ายเดียวก็ไม่ถูกหรอกเพราะว่า มันมีคนหลายๆคนที่ เชื่อว่าเขาเป็นรัฐบาลที่ถูกต้องนะครับ แล้ววันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าการเมืองมันมีผลต่อชีวิตของพวกเรายังไงเพราะว่ามาตรการในการ ควอรันทีนนั้นมันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบเจ้าหน้าที่ต่างคนต่างปัดความรับผิดชอบนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะอะไรยังไงได้แต่มาบอกมากล่าวให้พวกเรา มีขวัญและกำลังใจที่ดี ถ้าพวกเรายังรู้สึก หวาดกลัว ก็ เก็บตัวในห้องน้ำแล้วคุยกับตัวเอง เรากลัวอะไรเราอยากจะร้องไห้ก็ร้องไห้ไปนะครับแต่ เมื่อ ระบายความกลัวความเจ็บปวดคับแค้นใจนั้นออกไปแล้วก็ต้องต้องสู้ต่อไป ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีงานตอนนี้คือผมอยากจะให้พวกคุณได้บันทึก บันทึกประวัติศาสตร์บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไว้โดยการทำคลิปนี่แหละเก็บเอาไว้เพราะว่าในอนาคตข้างหน้าคุณกลับมาดู คุณจะได้รู้ว่า เรื่องนี้คุณผ่านมันมาได้คุณใช้อะไรในการ ฟันฝ่าอุปสรรคฟันฝ่าความเจ็บปวด ที่เกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ